ตะกี้หลายกว่านี้เด้เก็บใส่
สวัสดีครับ
เก็บใส่กระสอบเมื่อหน้าบนละเมื่อเมื่อบ้าน
รายการไทบ้านไร่ครับผม
เปิดรายการแบบนอนเลยเว้ย
มานอนหน้าครับผมมาหาไอ้หนุ่มสวนยางครับรายการไทบ้านไร่มื้อนี้จักสิได้หยังกินโอ
ไปไป้
ยเมื่อยดิ
ไปไปหาไก่ปลาอยู่
อ่าหกโมง แม่นบ่
ใส่มีอยู่
โน่มีในป่าแล้วเนาะ
มื้อนี้มายามทั้งอ่า บ้านน้ำเก่าเนาะ
ถ้าจะสูได้มือนี่
มาหาไทยสู มื้อนี้รายการไทบ้านไร่เฮาพิเศษครับผมเพราะว่าเบิ่งบรรยากาศกะฮู้นะครับอ่าสัญญาณบ่มีครับพี่น้องครับผมเบิ่งได้เนาะนี่เนาะสัญญาณหายเลยนะครับผม
จะในป่าในเหลือบแล้ว
มาถ้าเอาไปขายเอาเอาใส่อหย่างไปขาย
ใส่แตกเลย
เอาครับผมพี่น้องผมอ่าทัฟฟี่
ขายใส่
Canhang นะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ไอ้
กูซื้อว่าอย่างวะ
โอ้ย
โอ้เอ๋
เฮ้ยเนาะ
สวัสดีครับ
ไอ้สาวเลยวะ
หนุ่มสวนยางเด้อ
ถ้าได้ถึงนี่
มื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยังเนาะฮึ
ยิงไก่ปลายิงไก่ปลา
ยิงไก่ปลาเนาะ
อืม
หายิงไก่ปลา
เตรียมปืนไว้แล้ว
เป็นบ่
นี่ละปืน
ปืนมีผู้สามบอกสี่ตัวสี่บอกตัวบัดนี้
สี่บอก
เนี่ย
สามบอกนั่นสองสองเม็ด
นี่ไปยังไงล่ะเฮาบัดนี้ก็สิไปหา
พุ่นละเขาโดนเขาป้าพุ่นละ
ไป
กระดงเขาปลาเลยครับผมบัดนี้
ไปยก ยกกันเด้อนี่ยกน้ำกันนี่เด้อ
เออไปไปเอาเอาเอาเปลี่ยนเอาโอ้ย
น้ำอมฤต
น้ำอมฤต
โอ้สิบนนอกคุณเนาะ
สี่คนเป็นจ่าพนมพุ่นเด้น้ำ จ่าพนมยังอาย
โอ้ โอ้ยเนาะ
มึงผมหน้ามามาลิด
โอ้
เรียงกันหน้าตาย
ย อะไรอะไรเป็นเอ่อน้องน้องแพมสะดอก
น้องสาวนะครับน้องสาว
สวัสดีค่ะนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ ไปพี่น้องเฮาบ้านนี้ก็สิพากันไปหาของมากินครับผมเพราะว่ามาหน้าดงก็สิได้กินของปลาตัวเนาะสิไปกิน เค เอฟ ซี คือยังอยู่ในห้างกับบ่แม่น
บ่ได้
ยกไปไป
ความหมาย ไปพี่น้องเฮาบ้านนี้ลงเถียงตัว ลงเถียงลงทาให้ไอ้หนุ่มสวนยางนำนะครับผม
แนะนำตัวแล้วบ่
มื้อนี้มื้อนี้มายามนี่มื้อนี้เนาะมายาม
แนะนำตัวแล้วตัวเนาะ
มายามหมู่ยามพวกตัวเนาะ
คืออายเนาะคือมาหก
เว้ยนี่ราคาสิก
เออนั่นแหละอยู่ปลาอยู่ดงเนาะธรรมดา
มามาโอ้มึงลงมา
เดี๋ยวโอ้ยบันไลซีซัวว่าจังไดเนาะ
ไป เออมึงอย่าดื้อมึงนั่งอยู่ซื่อ
เอาตัวไทยไปไทยแม่ไปไทยแม่
เสียจังบาทเลย ป้าดรถกูแม่ โอ้ย
เอ้าเบิ่งเลขเด้อพี่น้องเด้อ นับตีนโลด
ตัวไหนไหนโอ้
เธอ
นี่นี่
เดี๋ยวทามแม่บานกันเด้อ
ไปเลยให้จับเอานี่ตัวไหน
ตัวไหน
เขาเอาไก่ปลาเถาเด้
นี่ครับ
นั่นละตัวขาวๆละ
หืม
เซ่
เห็นอยู่ขาวๆนั่งอยู่ จับมาโลด
ใช่ตัวไหนตัวนี้บ่
นั่นละ นั่นยิงแล้วพี่น้องเปี้ยงเพิ่นเพิ่นได้แตกสวดๆ
อ๋อ
เรียบร้อย
อ๋อเดี๋ยวทรมานสัตว์เด้อ
ใช่ไหมเฮ็ดไอ้ยังก่อนไก่ใต้น้ำเส้นน้องสายเถอะ
น้องชายเพิ่นสิจังไปเบิ่งใต้น้ำ
ฮะไป ไปไปไปไก่ใต้น้ำผมเนาะ
ไปมวนน้ำยักบูดฮะ
กลัวว่าอะไรเรียกง่ายดอกมือนี่นะเป็นอ่าบรรยากาศ
บ่แม่นการทรมานสัตว์อยู่บ่นี่
เป็น บ่ถ้ามันจับมันซื่อ
แม่นบ่อธิบายอธิบายเขาเจ้าฟังแหน่
ก็คือสิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำสำหรับครับพี่น้องเพราะว่าจังได๋เนาะมายามหมู่ยามพวกก็สิได้ไก่ตัวสิขาม้ามันก็
กินมาเหรอ
อู้บรรยากาศเพิ่นดีดีนะครับ
พี่เด้อ แม่นบ่
เออว่ะ โอ้นายตัวไม่อยู่โดนแล้วนาย
ไป
เอออยู่ปีนึงแล้ว
ป๊าดปีนึง คืออยู่บ่นี่บ่เสื้อเพิ่งเข้ามาแดง ว่า เอ้ยว่าบรรยากาศดีดี
หกหกมาสั่น
แม่นบ่ มันบ่หกนี่นี่มันบรรยากาศดีเด้นี่
ยังบ่มีเวลาตัดซื้อๆครับ
เนี่ย
ธุรกิจหลาย
เฮ็ดหยัง
เมาเหล้า
บ่มีบ่มีบ่มีเด้บ่มี หม้อน้ำมันเป๊ปซี่
เมาน้ำแบบสี่
เออ มันเป็นอะไรนะมันเป็นตะขาบอยู่บ่
ขาด ขันไอ้มุนแค้นบ่ว่าน่ะ
วางเด้
นี่บ่มุมมันเลยบ่ขาด
นี่ นี่ ว่าย สิเอาเอาไอ้ไอ้นะบ่ เอาอ่า ไอ้ไพ่บ่
ว่า
บ่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนี
นี่
่
มันปืนมาให้เอา
มีแต่ผู้
เอาเอาฟืนนี่
มีแต่คนดังนี่
นี่ไหม
ฮะ
ฟืนซุ่มเลย
อืมมินมือเว้ย
ภูเขาดีวะ
มึงดังเป็นอยู่บ่ อยู่บ่มึงดังเป็นอยู่บ่
เบิ้งเด้อครับมือไม่หัดดังไฟเด้อครับเด้อ
เออ
มีฐานมีหยังอยู่บนนี้เฮ้ย
นี่ โอ
คาฟืนเลย้
คาดสิกีว่ะ ได้การได้การ
ได้การเพิ่นลัว
เออ โอ้มันคือพาเป็นเพื่อนบ่ได้พ้อกันสี่ปีมันคือพาเป็นวะนะครับผมกะกำลังเอ่อ มาเป็นคนดังเนาะนะครับผมคนดังกะโออีนะครับผมบะไลเด้อ ผู้สาวทั้งไหนติดใจกับ inbox เข้ามา
ชื่อเฟซหยังวะจำบ่ได้ปะ
โอ้ยบ่คือบ่คือเดี๋ยวไม่ได้ติดอยู่เพื่อน
บัวมันขึ้นน้ำฟืนเด้อ
บ่
อีหลี
แม่นบ่เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
โอ้ยก็ติดอยู่ดอกเว้ยมึงก็บอกบาปผู้ใด
เอาจังแล้วเนาะ
ฮ่านี่ก็ได้เว้ย
จังแล้วกูอยากมันมาติดเนาะ
อยู่ด้ามึงผู้ใดดัง
นี่ ครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้โทรหามูลครับผมฮัลโหล
เออ
มึงเฮ็ดหยัง
มึงว่าว่า
โอ้กูส่วนผู้สาวมาให้เพื่อน
สาวจะอี
โอ้อีหลีผู้สาวมาบักหลายหนึงมึงมึงมาบ่
เออ แต่เอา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 เลย
มาอยู่บ่ ฮะ
เอาเอาสาวเลย
อ๋อผู้สาวผู้สาวมานี่มานี่ซ่อน โซฟาโซฟาเฮ้ย โซฟา โซฟาอีหลี อีหลีได้เบียดกูอีหลีเด้ มึงสิมาอยู่บ่มึงสิมาอยู่บ่
กูไม่มูไปกูไม่มูไป
เอากระมูเฮาเต็มทื่อๆนี่มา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 เด้อ
ซื้อยังไง
กูกำลังอันกันไกลก็สิไปเซเบียด
ไฟอยู่ดังไฟอยู่
กำลังดังไฟอยู่ มึงมามึงสิมาอยู่บ่
เออกูหาหมูกัน
เออเอื้อนบักเทียนนะมา
โว้เทียนเลย เดี๋ยวออกไปครับอยู่น้องเชียนครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกโอออกไปหาน้องแค้น
น้องเชียนเด้อ
น้องแค่น้องแค่จะ
เออ
น้องเขียนได้ก็ได้
นั่นละนั่นละมาเด้อ เออโอเคโอเคโอเค
ไก่สุกกว่านี่ว่าท่านการนี่
มึงมึงหวานสิมาบ่
บอกคำไม่ได้มูนอาจสิมา
ไม่หรอ
มันวันสิไปหาผู้ใดก่อน
ไม่หวานสิไปหาหมู <coughs> เดี๋ยวจะนายไปหาฟืนนะครับผมเพราะว่าไฟเฮามัน
มันบ่พอบ่ลูก
มันจ้าซะเหลือเกินนะครับดึกๆเฮาก็จังไปจีหนังหนังงัวเนาะเฮาเนาะ
ดูถูกกูหน่อยไปซะเดียวเดี๋ยวแต่กูสิเผาเทียม่
นี
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่สิเผาเทียมของนายเดียวนะ
มีมีหอบมีหอบผู้สาวเลยดังไฟนี่
เดี๋ยวแต่สิเผาเทียมของนาย
ก็สูตรปะ
เบิงเบิงโอ้มันดังไฟติดกว่าเธออีก
เดียว
นี่
หนีบ่ โอ้ตัวมาขายหนาวนี่เห็นบ่ได้เด้อเพื่อน
เอา บัวเธอหนึ่งเข้าไปกินได้ยัง
ฮะ
เอาไฟยัง
เอาไปตั้งน้ำเธอ
พื้นอันนึงก็กับไฟแล้วมาให้ดังเนาะมันสิติดบ่
เอา ไปพี่น้องเฮา
ไปกัน
ไทยหาอุปกรณ์กันบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยว
อ๋อต้องเติมพลังก่อน
ดูข้างนอกมา
มันติดไว้อยู่นี่
คนคนมีไฟเฮ้ย
น้องมีไฟ
อืม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่อันนี้เขาเอิ้นว่าวพี่น้องนี่ก่อนสิเปิดเขาต้องกดวาล์ว
เครื่องเครื่องเครื่องยังแนะนำเครื่องได้ยังบ่
ฮะ เอ่อเป็นเอ่อเอ่อสองสูบครับผมสองสูบอ่าชักหาครับลูก
ฟอลลี่
ลูกชักหา
เออ
เป็นบ่ฮู้บ่หรือว่าเป็นมาใหม่หรอบ่
ลูกลูกหกหกครับโอ้ยมันใหญ่กว่านี้เลยนี่
ลูกลูก
เอาสรุปลูกคอยเราไปสตาร์โลน
ลูกแปดลูกแปดสิบครับ
ลูกแปดสิบชักหา
อืมลูกแปดสิบสักหาครับ
ลูกแปดสิบชักหา การมาหุ้งครับผม
เออ
เอา เบิ่งว่าคนสตาร์ทติดวางว่า
เมาข้าวละ
ไล่เบาครับ เดินหอบอยู่วะนี่
ว้า
เดินหอบวะครับเดินหอบด้วยครับ ไล่เบาอยู่วะไล่เบาอยู่วะ เดินเบารอบเดินเบาเลยรอบเดินเบาเลย
ลูกชักหา ไปไปเฮ้า
โอ้ยหน่อยลูกตัวอีแตกมันลูกแปดสิบเลยนี่
ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้
หัวพ่อหัวต่อข้างไหนนี่
ห่วยห่วยห่วย
เอาเข้าสวนยางเครื่องสวนยางก่อน
ห่วย ไปพี่น้องเข้าไปหาซื้ออุปกรณ์กัน
มันนอกก่อนเด้อ
ทับสองไปทับสอง
มันสิปีน
โอ้
เดี๋ยวพาทับสองเดี๋ยว
ไปพี่น้องเข้าไปหาซื้อของ
ไปไปพี่น้องไป
ไป
ไปไป
โอ้ยรถกี่เรื่องเลยวะ โอ้ยละ
โอ้
ไปไปไป ว้าว โอ้ เขาเขาท่าน้ำแล้วครับผม
อ่าสามจ่า
ตอนนี้เขาอ่าท่าน้ำแล้วครับกำลังเขาในบ้านนะครับผม
ไปรุ่นหลายหลายครับ
ไอ้ไม้ลูกอ่อน อ่าหอดแล้วนะครับเนาะ
ไปรีวิวร้านค้าเขาเจ้าเนี่ย
รีวิวรีวิวรีวิว
โซเฟอร์ถ่ายนะข้าวด้วยโซเฟอร์
พวงมาลามา อ่าตอนตอนตอน
ตอนนี้เขามาเขามาบุกร้านค้า
บ่มีเนาะ
แม่ค้าก็งามงาม
ลอยลอยอะไรครับแม่แม่ค้า ลอยลอยเท่าไหร่เนาะครับเนาะ
คือมืดเหรอ
ครับผม ขอบคุณครับ ได้อุปกรณ์แล้ว
ไปแล้วเด้อครับ
สวัสดีครับผมตัดภาพมานะครับผมอยู่ที่ทุ่งนาไอ้หนุ่มสวนยางเหมือนเดิมนะครับผม
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นไตมันนะครับ
ไตมันมันไตไกลมันไตไกลบ่
ไตไก่ครับไม่ใช่ไตไก่ครับไตมันนะครับ
ไต้มัน
ใจเอาใจอะไรเนี่ยตามเขาน่ะ
นี่ครับนะครับ
เรียกแล้วบ่นี่
อันนี้ใส่ห้าหาบกระเทียม
หากระเทียม
พริกไทยใส่อย่างหลายอย่างนะครับเนาะ
น
อืมี่
อะไรห้องชีวิตอ่าเมนูอ่ากันไก่นะครับเนาะเป็นอ่า
เอาไปไฟก่อน
เมนูบานๆไปใส่ไหน
ไปใต้หน้า
ไก่แต่น้ำเนาะ
อ๋อที่แบบไตน้ำ
ฮะนี่น้องน้องสายใกล้ๆนี่เดี๋ยวกูไปดังไฟหัน
อ๋อให้หน้าก็ได้ห่างเพียงนี่
แม่นบ่โดดลงหันกูว่าน่ะ
แม่น
พอดีเสียบนี่ยังบ่ มึงเดี๋ยวเรียกไงบ่ได้เอาหมดเลยเนาะ
เอาเอาออกอยู่ป่ะ
ฮะอุ้ยบ่ต้องบ่ต้องเพื่อนเสียบ
มันมันถือมัน
อุ้ยคักเป็นยังนี่
รถ
ห่อห่อมีด
เอามีดฟักไก่ครับ
เสือพูดได้เลยนี่
เสือบางส่วนยางนี่แหละ
บ่
บ่ว่าเฮาบ่ถนัดแนวนี้ว่ะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว มีดไหม มีดคือเหลืองอำลามเดี๋ยววะ
เอาถนัดแนวนี้ว่ะ
อันอันคนไม่รู้เขาไม่รู้หรอก คนรู้เขาก็รู้อยู่
เอาเปลี่ยนมากินนี่ก็เอาละ สี่ปีครับพี่น้องไม่ได้พ่อกันเนาะเออโอเอนะฮะโอเอทำอะไรครับผมเออ
พี่โอ
เฮ็ดยังนี่ฝากอยู่บ่นี่
อันนี้เขาเรียกว่าฟักไก่ครับ
ฝากอยู่บ่เฮ้ย
หรือว่า
มันมันมันบือตัวละฝาก
โอ้เห็นแล้ว
ฮัลโหล
ยก
คือเงียบ
บกไปหาพาเพื่อนเครียดอีกแล้ว
เว้ย มันจังไหนเดี๋ยวมึงเพื่อนมึงอย่าเอามือมึงใส่เลย อ๋อมันยังเงินซับนิ้วอยู่ของพ่องเฮ้ย
เอาจังเหนียวออกกันจังไรเอาเด้อ
เออ
อายุคือข้าวอยู่
ดูดิ นี่คือข้าวเลยวะ
น้ำตองอยู่
สารคามบอกโอ้เอาหนาดบอกแม่นหนาดด้วยเลยยังครัวลงไปเลย
เราไม่ยิ่งไห่ไหม
ยังนี่
แบบใส่จนข้อขาดเลย
อัน ปรุงปรุงเรียบร้อยครับ
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ข้างถาซุกกับเปื่อย
ข้างตาซุป
นี่แหละครับเขาเอ่นว่ากันไกลทางอำนาจเจริญ
เออไก่
กับกับกับใส่กะเพรา
เฮ้ยมันมันคือมัน
แต่ว่าแต่ว่าขอสาระที่หนึ่งทางข้างบ่หูว่ากันไกลกับเขากับบ่จักเด้
มันบอกเขาเอาใส่เลยขัวไก่
บ่เขาบ่หูว่ากันไกลคือหยัง
เขาเอิ่นว่าไก่ใต้น้ำ
บ่ลางคนกับลางคนกับบ่จักแต่ทางอุดรคือเอิ้นอิหยังก็ย้อยไก่อิหยังแล้วว่าซั่น
โอ้ โอ้สวก เฮ้ยมันคือปกติแต่น้ำปะ
งอบุพาเลยเพื่อน
มันมัน มันเบิ่งยากโอ้ยเขาก็บ่จักเลยเพื่อน
เอารถไหนเอารถอุ้ย
มันมันหลายอย่างเลยเพื่อน
เอารถ
นี่นี่อยู่ไฮอยู่หน้าวิถีชีวิต
เออ
คนอีสาน
อีสาน คนอีสานบ้านเฮานะทำอะไร
แม่น ไทยบันไลบ้าวสวนยางครับบ้าวสวนยาง
นี่นี่ไล่
ต้องเข้าใจ
ไล่กันโอ้กูคือความลุ่งอยู่แล้ว
เขาหูลงหมอมาเพื่อนเขา ตัว นางเป็กหล่อรถ
เอาอย่างไปกูใส่เบิดงานหรือไม่ กูได้บุญใส่กินเลย
ขอคำคมกับพ่อเลยหาก
กะเพรา
เออ
กับ
เหล้า
ใบมีดโกน
ขมกว่า
เดี๋ยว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 
คมคมคมอีหลีว่ะ
คมบ่ คมไม่รีว่ะ
คมอีหลี กะเพรายังมีใบ
แล้วเมื่อไหร่เธอจะมีใจ
บื้อ
กะเพรายังมีใบ
เออ
ส่วนคนหลายใจ
เนี่ย
ฮัลโหล
ต้องเจอเรา
นี่ส่งคนเลยต้นเจนเราไอ้หนุ่มสวนยาง
เมนูเฮ้ย
ความหักมันก็คือใบ
ระวังเด้อ
ความหักมัน
บ่บ่บ่เฮ้ยหันหันไปเบิ่งน้องสาวไป ยิ้มเปื่อยๆอยู่มัน
เดี๋ยวนะ ความหักก็คือใบบักฮง แต่เฮาบ่เด็ดอันนั้นเอียงของคำบอก
ได้เลย เออเอา
บ่มันบ่ได้บอกความจวงเลยดิ
ว่า
นี่บอกเขาบอก
ความรักก็เหมือนใบกะเพราถ้าอยากมีเรา ก็ไอ้หนุ่มสวนยาง
เอียงนี่เอียงวะ
โอ้ยโอ้ยอยากเลย โอ้ยมือกู
เป็นเกียรติหลาย
เป็นอะไรอู้ไฟกำลัง เอียงลูกควันหมดเลย มาลูกสิ้นเลย
ไก่ลมควน
บ่ได้คนดีๆอันขาห้องก็บ่ได้ปักได้เพื่อนห้องแบบผู้ได้มักเห็น
อุ้ยกัดจัดไปเลยเพื่อนโอ้มันฟรีสไตล์
ฮะ
บ่เข้ามาแบบผู้ได้มักเห็นขามันนะห้องก็เออ
นี่หรอ โอ้ อ๋อจับจับจับอ
ครับตับเด้อ กันไก่ครับ
ือ
กัน
กันไก่ ไม่เอ้ยว่าสุดยอดดีว่ะ มันก็คักไปตัวกันไก่เนาะ
นี่เด้อแต่ว่าพวกกินพวกยังบ่ได้ฝากครับเด้อ
มาพี่น้องมาบาดนี้กินข้าวแรงน้ำกันครับผม
เดี๋ยวชิมให้เบิ่งเด้อ
เออ
อ๋อให้เบาโอจัด
มามาเขามาแม่แพมแพมแพมมาคืออยู่บ่
ได้
คืออยู่บ่คือเก่าอยู่เพื่อน
เดี๋ยวเด้อสิบ่เด้อ
ฮะคืออยู่บ่ อืมตาทิม ตาทิมอยู่บ่
ฮ้อนพี่น้อง
เออเอาออกจากที่ไฟเนาะ มาครับผมบาดนี้กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องกันไก่เออกันไก่ไอ้หนุ่มต้นยางข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมใส่แลนเครื่องดื่มห้องใส่ละ
อ๋อก่อนเลย
เออป่ะ
อ๋อก่อนเลย
เดี๋ยวเขาจับให้
อืม
เอาบ่
อม
เสียวๆได้อเพื่อน
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้มันว่าคักหน่อยนึงว่าซั่น
จักหน่อยบน เบิ่ง
ครับมันดวงว่ะ
อืม
บรวงดอกซ้ำนั่น น้ำเปล่า
สไปสไปแล้วให้
น้ำเปล่าผสมน้ำแดงหน่อย
ฮะ
แขนสูงอีหลีเว้ยเนี่ย
หาสมมติว่าเห็นหาไปหาหมูแรงมันเนาะ สองทุ่มจะได้กิน
เอายังกูเปิด
อืมพี่น้องพี่น้องมึง
หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
เออว่ะ อืม
มือตัดเอาดีๆมือตัด
เขาก็หัวแต่บ่ได้อุ่น
อืม
เขานอนพี่น้องเลย
แม่แม่แม่เขาห่อนห่อนแต่ภาษาอุ่น
อย่าไปบอกยังหมักไม่
อายขึ้นซ้อนๆด้วยบุญ
เขาเห็นกันเนาะเนี่ยเนาะ
เออเนี่ยกันไกล
ใส่เทียม
อ่าอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเหลือแต่ไล่ถ้วยแล้วบาดเนี่ย
พูดเอา กับสนที
เรียบร้อย เหลือแต่ไล่ถ้วยแล้วเพื่อนเนาะอิ่มบ่เฮ้ยแซ่บเลยมื้อนี้อีหลีบรรยากาศแบบนี้นะครับผมหาบ่ได้อีกแล้วนะครับนอกจากคำว่า
ฮะ
แอบบ่เพื่อน
อีสานบ้านเฮานะครับ
เอาอยู่เลย
ไม่ใช่บอกว่าเสียเลย
มื้อนี้ก็ สุดยอดดี
แบบแบบ
สุดยอดไปชิมกันที่แหละสู
ฮะ
แซ่บตัวเนาะ
แซ่บ
เออเสียเสีย
โอ
แซ่บ
เสีย
้ยเนาะคือไปชิมกันไหมล่ะ
เมื่อเคยพี่น้องครับเมื่อนี้
แต่ยามแต่ยามสอบว่ามันสิ
เบิ่งเบิ่งบางแสนห่างนะครับเด้อ
รับแล้ว
โอ้ยไฟแย่งไปหาบางแสนห่างเนาะบางแสนห่างนอนอะไรได้ครับบ้านนี้เหลือแต่อันเบาเอ
โอ้ก็สินอกคือกันเลยครับพี่น้องครับ
อันอยู่นี่ก็จะเอาพุลปิกเท่านั้นแหละครับก็สิไปคือกันแล้วบ้านนี่เมาแล้วเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนตีห้าครับพี่น้องโอ้ยมันขึ้นเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมก็ขอปิดคลิป <laughs> เพียงเท่านี้นะครับขึ้นจุดจบขึ้น
กดไลค์กด Subscribe นำแน่ครับพี่น้อง
รายการเต้นอะไรนะครับวันนี้ก็อยู่ในหมู่ ตื่นไปอ่ะ ครับผมนี่แหละครับจะได้มันก็คือบ้านเฮานี่แหละบ้านเฮาก็จำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ